สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน วันนี้พี่เพชรจะรอกินอย่างเดียว
มาดูพี่นัทจะทำอะไรให้กินนะจ๊ะยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่พี่นัทคุณนิกกี้อยู่ไหม
วันนี้จะรอทานข้าวอย่างเดียว
คิดถึงคุณนิกกี้นะคุณนิกกี้อยู่หน้าบ้านนะคะคุณนิกกี้อยู่หน้าบ้านจ้ะ อาจารย์เราเจอกันแล้วนะคะ
อันนี้น้องมันโถมีเพื่อนเล่นแล้วนะ
คุณนิกกี้อยู่หน้าบ้าน
ปึ๊บ
นี่น่ารัก
อันนี้เขาเล่นกับเพื่อนเขาเนี่ย เพื่อนซีเพื่อนซีเขา
พี่นัทจะทำกับข้าวนะจ๊ะ ข้าว
เมื่อกี้หมาเห็นเจ้าคุณทำหมาอย่างนี้
เราหาไอ้นี่ไม่เจอนะ
แห่ก็หยอกกัน เพื่อนเขาก็หยอกกันสองคนเขา <laughs> มันโถไม่เหงาแล้ว
ทำอะไรกินคะ คะน้าหมูกรอบค่ะคุณนิพานะคะทำคะน้าหมูกรอบ เราได้คะน้าสดนะ คะน้าสดมาเมื่อวานนี้นะคะ คะน้าสดๆนะคะแต่
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะเขาจะเล่นกันประจำ
เราจะทอดหมูให้มันกรอบเลยนะหมูสามชั้นนะจ๊ะ
ไม่ได้เจอกันตั้ง3 วัน
เขาไม่เจอกัน3 วันคิดถึงกันนะเนี่ย
ง่ายๆนะที่ใครก็ทำได้
ไปไหนแล้วพี่มันโถแล้ว
เมนูง่ายๆนะคะนี่เป็นคะน้าสดๆนะคะ
มันเถอโจมันเถอโจหมาดำ
ที่ได้มาจาก
บ้าน
มาดำเป็นเพื่อนมันโถ เป็นพี่มันโถ
เจ้าคุณคือ มันอยู่ปออะไร
มาดำอยู่ป.6
เจ้าคุณอยู่ถ้าเจ้าคุณอยู่ม.6 ล่ะ
ม.6 ก็เป็นพี่หมาดำ
ฮะม.6 ไม่ใช่ พี่ใหญ่
เออเป็นพี่ใหญ่
มามันเถอะมันเลือกใช้เลือกกันแล้วมาเล่นด้วยกัน พี่เลี้ยงก็คือเจ้าคุณนั่นเอง
ใช่
ทอดนะคะหมูให้มันกรอบก่อนนะคะคะน้าหมูกรอบนะคะคะน้าหมูกรอบ นี่คะน้านี่ได้มาจากบ้านย่าอาชินะคะปลูกสดๆเลยนะคะเขาให้มา2 วันแล้ว เราก็ ต้องรีบผัดมันนะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวไม่อร่อย รีบ
เปล่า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 
ใครมาน่ะ เฮ้ยตาต้นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
เพชรพาเพลิน
อาจารย์หนูหากระเทียมกับพริกไม่เจอ สุดยอดน้องนัทกดให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะเปรี้ยวเลย
นี่เขาเล่นกันสองคนเขา
ฮะทำผมเปรี้ยวเลยคะผมพี่นัทมันเป็นอะไรเหรอนะผมมันเปรี้ยวจ้ะ
ไม่เจอกันมา3 วันละ เจ้าคุณก็เล่นกับมันโถมันโถก็เล่นกับเจ้าคุณ
ใช้เวลานะคะในการทำหมูกรอบ
อ้วน
มันโถอ้วน
หัวน้อยๆด้วย
เห็นไหมดูเนี่ยนอน
แล้วก็คัน
คันคันคันเกาเกาเกาตาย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 ชัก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  โดนเจ้าคุณแกล้งพี่มันโถ อ้าวสวัสดีพี่นิกกี้
นิกกี้นิกกี้อย่า
นี่นิกกี้
พี่นิกกี้
ทำน้อง
มาแล้วนะ
มา
คะน้าหมูกรอบ
นิกกี้
สวัสดีครับพี่นิกกี้
ปู่นีสวัสดีครับอ้ายปู่มา
สวัสดีครับพี่นิกกี้
ลุกมาเร็วปู่มา
ท่านอย่าไปกัดเขา
นะสวัสดีค่ะปู่มุนีสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ
พี่นิกกี้มาแล้วพี่นิกกี้มาแล้วเดี๋ยวหาอะไรพี่นิกกี้ทานกัน
อย่ากัดอย่ากัดเขาสิ
ปู่ ผัดคะน้าหมูกรอบค่ะปู่ทำคะน้าหมูกรอบนะปู่สบายดีไหมคะสวัสดีจ้าปู่นะคิดถึงจังเลยนะคิดถึงจังเลยนะคิดถึงปู่
โถอย่าไปดื้อกับเขา
พี่นิกกี้มานี่แล้ว
จริงๆนะ จบไปแล้วปู่นะจบ ลงภาพเห็น513โดนกินเรียบคุณอย่าตอบยับ
อันนี้คือนิกกี้และพ้องเพื่อนเขานะครับ จะมีพี่ดำมีนิกกี้ แล้วก็มีพี่แดง เขาจะมาเป็นกลุ่มเขาเป็นทีมเขาจุดนี้แหละที่พาน้องมันถัววิ่งไปข้างนอก วันนี้นิกกี้ก็ทานข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะพี่เพียรหาไอ้ ตับให้กินแล้วเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มีพี่ดำพี่แดงกินไปแล้ว เนี่ย พี่แดงพี่ดำ แล้วพี่นิกกี้ไปนู่นแล้ว ก็จะอยู่ทีมเดียวกัน ไปไหนเข้าไปด้วยกันไปวิ่งเล่นข้างนอกพาน้องไปวิ่งข้างนอก พี่เพชรถึงมัดหมันโถไว้ไม่อยากให้ออกไปข้างนอกเดี๋ยวรถเฉี่ยว
กระเทียมนะ
นี่มาดูเขาเล่นกับเพื่อนเขาเนี่ยเพื่อนเขากำลังป้อนไส้กรอกนี่เห็นไหม ดูเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ
ซอยเก่งอ่ะใช่นะคะซอยยิกๆเลยนะคะเฮ้ยไม่ใช่นะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับบาย
นะ